อีกหนึ่งลูกเล่นนะครับที่อยู่ใน iOS นะครับ ก็คือ ปิดการแจ้งเตือนเป็นรายชั่วโมง รายวันได้ ไม่ต้องปิดตลอดไป
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ ใส่หน้ากากอยู่เสียงก็ ผ่านแมสมานะครับผม คือเดี๋ยวนี้เวลาที่เราใช้งานแอปต่างๆ ถ้าเราปิดการแจ้งเตือนไปเลย เราก็จะพลาด สิ่งสำคัญในบางครั้ง แต่ว่าในบางวันเนี่ยครับเราเราอาจจะอยากจะปิดเฉพาะบางแอปนะครับผม พอดีไปเจอมาก็เลยคิดว่ามีประโยชน์นะครับ อย่างเช่นผมอลองเข้าการแจ้งเตือนดูหน่อยนะครับ ที่ขอบด้านบน ใครที่ใช้งาน voice over เหมือนผมนะครับ ก็แตะที่ขอบด้านบนแล้วลูบลงมารอบที่หนึ่งปุ๊บ
ปล่อยนิ้วเพื่อแสดงศูนย์ควบคุม
อ่าอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยนิ้วลากลงมาอีกปุ๊บอ่า
ปล่อยนิ้วเพื่อแสดงศูนย์การแจ้งเตือน
ก็คือ step ที่สองแล้วยกขึ้นปุ๊บ
ศูนย์การแจ้งเตือน โหมดโฟกัส
อ่าแต่ถ้าเป็น
สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาที
เพื่อนๆที่ใช้งานทั่วไปก็ลากจากขอบด้านบนลงมาเลยนะครับ ก็มีซ้ายขวานะฝั่งหนึ่งเป็น Control Center ฝั่งหนึ่งเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งาน voice over แต่ใช้แบบผมก็ทำแบบเมื่อกี้ หรือแตะที่แถบ Status Bar แล้วก็สามนิ้วปัดลงสามนิ้วปัดขึ้นก็เลือกเข้าศูนย์การแจ้งเตือนหรือศูนย์ควบคุมนะ แต่เราจะเข้าศูนย์การแจ้งเตือนครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองไปสำรวจการแจ้งเตือนที่มีมาวันนี้ ผมล้างไปส่วนหนึ่งแล้วล่ะ ปัดขวาครับ
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
อ่า นี่ทำสื่อวันนี้
โหมดโฟกัสในห้ามรบกวนเปิดอยู่
อ่า โหมดเขาแจ้งว่าผมเปิดโหมดโฟกัสอยู่ก็คือ
ไม่มีการทำงาน
ผมใช้ do not disturb หรือห้ามรบกวนในโหมดโฟกัสนะครับ
ศูนย์การแจ้งเตือนหัวข้อ
อ่าปัดขวามา
ล่าง ศูนย์การแจ้งเตือนปุ่ม
อ่าล้างตัวนี้ก็ทั่วไปนะครับ
ไม่มีการทำงาน
ถ้าเราหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตรงนี้ แล้วก็ยืนยันล้างซ้ำการแจ้งเตือนในส่วนนี้ การแจ้งเตือนก็จะหายไปหมด อันนี้ใช้งานมาหลายเวอร์ชันและจนปัจจุบัน iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ก็ยังใช้แบบนี้นะครับ ผมปัดขวามา
คำสั่งลัด สาม นาทีที่แล้ว iPhone สิบสามมูลค่าบิสการเน็กทีฟรามพาวเวอร์รันนิ่งยัวชาพี่
อ่ะ คำสั่งลัด อ่าปัดขวามา
สิบ นาทีที่แล้วดูไลท์ชาพี่ทีเอชแจกโค้ดส่งฟรีชาพี่เอเดไปโค้ดจัดเต็ม
อ่ะ Shopee แล้วกัน โอ้โหมาเลย Shopee
ไฟล์แนบปุ่ม
อันนี้อีกเครื่องหนึ่งนะ
ไม่มีการทำงาน
คือ คือปัดขวามาตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าวันนี้เรา ผมสมมุตินะครับ จริงๆ ไม่เกี่ยวกับ Shopee ไม่เกี่ยวกับ Lazada ไม่เกี่ยวกับ Grab ไม่เกี่ยวกับ ไลน์ คือจะเป็นอะไรก็ตาม ผม ผมเจอตัวไหน ผมเลือกเอาตัวนั้นตัวแรกเลย คือรู้สึก ผมสมมุติว่าถ้าเกิดวันนี้ผมอยากที่จะหยุดการแจ้งเตือนเฉพาะ Shopee เนี่ยหนึ่งชั่วโมง หรือทั้งวันเฉพาะวันนี้วันเดียวเนี่ย ก็ให้หนึ่งนิ้วปัดลง
สิบ ศูนย์การแจ้งเตือนหัวข้อล่าง
อ่ะเดี๋ยวนะครับ
ศูนย์การแจ้ง คำสั่งลัด ชาพี่สิบเอ็ดนาทีที่แล้วดูไลท์
อ่ะ เจอ Shopee ละหนึ่งนิ้วปัดลง
ตัวเลือก
ต้องอยู่ที่ Shopee ก่อนนะ แล้วพอเจอคำว่าตัวเลือกแล้วหนึ่งนิ้วปัดลงเจอตัวเลือกแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง อ่ะ แล้วหนึ่งนิ้วปัดขวามา
ปิดการเตือนหนึ่งชั่วโมงปุ่ม
เนี่ยจะมีปิดการเตือนหนึ่งชั่วโมง ปัดขวามา
ปิดการเตือนวันนี้ปุ่ม
ปิดการเตือนวันนี้ อ่า หรือถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยก็ปัดไปที่ปิดเมนูตามบริบททิ้งไป แต่ผมจะลองปิด
ปิดการเตือนหนึ่งชั่วโมงปุ่ม
ผมปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ปิดการเตือนหนึ่งชั่วโมง เคาะไปครับ ปิดเลย
สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
อ่ะ ตอนนี้ Shopee ก็จะไม่มากวนผมประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่าก็ก็เป็นการเลือกเป็นรายแอปได้ คือตรงนี้นะครับ มาเลือกตอนที่รู้สึกว่าช่วงนั้น อย่างเช่น Clubhouse เงี้ยเตือนบ่อยจังอ่าคือตอนนี้เรามีเราพอดีเอ่ออยากจะได้รับการแจ้งเตือนอย่างอื่น ไม่อยากที่จะเข้าสู่โหมด Do not disturb เลยโดยตรง หรือห้ามรบกวนโดยตรง ก็เลือกปิดเฉพาะแอปเนี่ยอ่า
วันพฤหัสบดีโหมดโฟกัสในห้ามรบกวนเปิดอยู่
เดี๋ยวปัดขวามาต่อตอนนี้ยังอยู่ในศูนย์การแจ้งเตือนอยู่นะ
ค้นหาของฉันตอนนี้ศูนย์การแจ้งเตือนล่าง ศูนย์การแจ้งคำสั่งลัดห้านาทีชาพี่สิบสองนาทีคำสั่งลัดสิบแปดคำสั่งลัดสิบแปดคำสั่งลัด
อ่า อ่า อ้าวหมดแล้ว
คำสั่งลัดสิบไลน์ไลน์
อ่าไลน์ก็ได้
ไลน์ยี่สิบนาทีที่แล้วคาบไทยแลนด์กดปรับรับเลยคูปองสุด
โอ้โหเนี่ยไลน์ไลน์ไลน์ส่งมา Top Thailand อย่างเงี้ยไม่อยากได้ให้ไลน์เตือนในชั่วโมงนี้ก็หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือปัดลงอ่ะหนึ่งนิ้วปัดลงที่ไลน์
ตัวเลือก
อ่าตัวเลือกพอเจอตัวเลือกแล้วหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งปึ๊บอันนี้ผมใช้ voice over นะครับมันก็เลยเป็นวิธีการนี้ ซึ่งจะไม่เหมือนกับวิธีตามค่าปกติที่ไม่ได้เปิด voice over แล้วหนึ่งนิ้วปัดขวามา
ปิดการเตือนหนึ่งชั่วโมงปุ่ม
ปิดการเตือนหนึ่งชั่วโมงกับปัดขวามา
ปิดการเตือนวันนี้ปุ่ม
ปิดการเตือนวันนี้โอ้โหทั้งวันคงไม่เอาชั่วโมงเดียวพอลองชั่วโมงเดียวถ้าถ้าคุณต้องการทั้งวันก็เคาะที่ทั้งวันนะครับผมปัดซ้ายมา
ปิดการเตือนหนึ่งชั่วโมงปุ่ม
อ่าต้องการวันนี้ก็เคาะไปที่วันนี้แต่ผมเอาแค่ชั่วโมงเดียวพอหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งนี่เดี๋ยวอีก
โหมดโฟกัสในห้ามรบกวนเปิดอยู่
เดี๋ยวในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยของผมก็จะไม่มากวนแล้วสำหรับในส่วนของต
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานั
ว ไลน์นี่นะครับโอ้โอเคประมาณนี้ลองนำความรู้มาฝากกันเล็กๆน้อยๆอ่าที่จะทำให้คุณสามารถที่จะปรับการแจ้งเตือนแหมเป็นตอนนี้ไม่ต้องการการแจ้งเตือนสักหนึ่งชั่วโมงนี้หรือวันนี้ก็มาตั้งง่ายๆแบบนี้นี่เองครับผมลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับเพราะว่าในการปิดทั้งหมดมันมันมันก็คงเราบางทีเราต้องการแค่ปิดชั่วคราวแค่ชั่วโมงเดียววันเดียวไม่ได้ปิดตลอดนะครับก็ใช้วิธีการนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะถ้าเป็นกรณีที่บางทีมันตึ้ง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 บางทีไลน์เนี่ยมันจะตึ้ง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 มาในช่วงนั้นอ่ะบางทีอยู่ในที่ประชุมเปิดเสียงไว้อยู่ด้วยไลน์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 โอ้โหถ้าจนนะอ่ะก็เป็นลูกเล่นที่นำมาฝากกันกับผมนายหมอคอมสิทธิโชคจากบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่
ข้อความ แตะสองครั้ง
plus นะครับหมอคอมหลงนำมาฝากกันวันนี้ถ้ามีข้อมูลดีๆใครอยากที่จะนำเสนออย่าลืมมาแบ่งปันกันนะครับหรือส่งความรู้มาได้ที่บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับหรือจะโทรมาคุยกับผมที่สายด่วนหนึ่งสี่หนึ่งสี่หมายหมายเลขนะครับกดหนึ่งสี่หนึ่งสี่เมนูหลักกดเก้าและกดหนึ่งนะครับเพื่อแบ่งปันความรู้ให้ผมนำความรู้อย่างนี้มาสอนหรือแนะนำต่อกับเพื่อนๆก็ได้เช่นเดียวกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว